สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับวันที่สี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้ามีความเคลื่อนไหวนะครับ ของประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำของสหรัฐที่ก่อนหน้านี้ได้ออกมาโพสต์ข้อความบน Twitter เป็นการสื่อสารเนี่ยครับไปยังบริษัทพลังงานต่างๆในสหรัฐอเมริกาให้ลดราคาน้ำมันเนี่ยครับลงมาเพื่อที่จะให้ไม่ส่งผลกระทบต่อประชาชนเนื่องจากว่าเวลานี้เนี่ยประชาชนคนสหรัฐอเมริกานั้นกำลังประสบปัญหากับราคาพลังงานที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องและรัฐบาลภายใต้การนำของประธานาธิบดีโจไบเดนนั้นก็ไปกล่าวโทษเนี่ยครับว่าเป็นผลพวงมาจากกรณีที่ทางด้านรัสเซียนั้นเปิดปฏิบัติการทางทหารในยูเครนส่งผลกระทบเนี่ยครับให้ราคาพลังงานทั่วโลกนั้นเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องแม้ว่าหลายภาคส่วนนั้นบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกานั้นเป็นผลมาจากการดำเนินนโยบายที่ผิดพลาดของประธานาธิบดีโจไบเดนก็ตามแต่ท้ายที่สุดนั้นเนี่ยโจไบเดนไปทวีตข้อความบนทวิตเตอร์บอกว่าข้อความง่ายๆของผมที่ส่งถึงบริษัททั้งหลายที่ดูแลสถานีบริการต่างๆซึ่งกำหนดราคาปั๊มนะครับก็คือช่วงเวลาสงครามโลก ช่วงเวลาสงครามและโลกกำลังตกอยู่ในอันตรายฉุดราคาที่คุณคิดหน้าปั๊มลงมาให้สะท้อนต้นทุนของคุณและทำมันเดี๋ยวนี้เป็นการทวิตข้อความเหมือนกับไปร้องขอให้บริษัทเอกชนเหล่านี้นะครับลดราคาพลังงานลงมาลดราคาน้ำมันลงมาเพื่อให้ประชาชนนั้นได้ใช้น้ำมันราคาถูกก่อนหน้านี้ประธานาธิบดีโจไบเดนนั้นได้ไป ตอบคำถามสื่อมวลชนเมื่อสื่อมวลชนถามว่านานเท่าไหร่ที่ประชาชนคนอเมริกันนั้นจะต้องใช้ราคาน้ำมันที่แพงอย่างนี้ทางด้านโจไบเดนนั้นก็ตอบว่าก็จนกว่าทางด้านยูเครนนั้นเนี่ยจะชนะสงครามหรือว่าปูตินนั้นจะแพ้สงครามซึ่งไม่สามารถที่จะตอบได้ว่ามันจะต้องใช้เวลาอีกนานเท่าไหร่นะครับล่าสุดพอเป็นแบบนี้เนี่ยปรากฏว่า มีสื่อมวลชนของจีนนะครับอย่างเฉินเว่ยหัวคอลัมนิสต์และหัวหน้าสำนักงาน อี ยู ของ China Daily เป็นสื่อมวลชนภาษาอังกฤษที่มีพรรคคอมมิวนิสต์จีนนั้นเป็นเจ้าของเนี่ยก็เขียนเนี่ยครับบอกว่าท้ายที่สุดแล้วเวลานี้ประธานาธิบดีก็ได้ตระหนักว่าทุนนิยมเป็นเรื่องของการแสวงหาผลประโยชน์ล้วนๆที่ผ่านมาเขาไม่เชื่อเช่นนี้นั่นก็คือเป็นการตอบโต้ไปเนี่ยนะครับว่าเป็นอย่างไรล่ะสำหรับเรื่องของระบบทุนนิยมที่สหรัฐอเมริกานั้นเชื่อว่ามันมีความดีมันมีสิ่งที่ทำให้ได้ผลตอบแทนที่เหมาะสมเวลานี้ก็เห็นบอกว่าเพราะทุนนิยมใช่หรือไม่ทำให้ราคาพลังงานนั้นเนี่ยมันสูงขึ้นเพราะว่าทุนนิยมนั้นต้องการแสวงหาผลประโยชน์ล้วนๆเพื่อธุรกิจของตนเองนี่เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยคุณผู้ชมครับไม่ใช่เฉพาะในส่วนของสื่อมวลชนจีนเท่านั้น เวลานี้เนี่ยครับทางด้านเจฟเบซอสผู้ก่อตั้งบริษัท Amazon ได้ทวิตข้อความวิพากษ์วิจารณ์ทางด้านประธานาธิบดีโจไบเดนหลังออกมาเรียกร้องให้บรรดาผู้บริหารบริษัทน้ำมันปรับลดราคาน้ำมันลงเนี่ยครับ ซึ่งในส่วนของทางด้านเจฟเบซอสนั้นบอกว่าโอ้ยเงินเฟ้อเป็นปัญหาสำคัญกว่ามากที่ทำเนียบขาวจะต้องแก้สำคัญกว่าการมัวแต่ออกแถลงการแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นแถลงการเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจหรือด้วยความเข้าใจผิดเรื่องพลวัตของตลาดขั้นพื้นฐานแบบสุดกู่ก็ตามนะครับต่อมาเนี่ยนะครับปรากฏว่าทำเนียบขาวก็ไปทวิตข้อความตอบโต้ทางด้านเจฟเบซอสเนี่ยบอกว่า พลวัตของตลาดขั้นพื้นฐานแต่เป็นตลาดที่ทำให้ผู้บริโภคชาวอเมริกันผิดหวังนะครับแน่นอนครับเวลานี้ต้องบอกว่า ราคาก๊าซเฉลี่ยเนี่ยครับหรือว่าราคาน้ำมันเฉลี่ยนั้นของสหรัฐอเมริกาอยู่ที่ สี่จุดแปดหนึ่ง ดอลลาร์ต่อแกลลอนนะครับแล้วก็ในส่วนของบางรัฐนั้นเนี่ยตอนนี้ราคามันพุ่งสูงขึ้นไปกว่านั้นนะครับ ราคาอย่างเช่นในส่วนของแคลิฟอร์เนียตอนนี้ดีดตัวไปแตะระดับ หกจุดสองห้า ดอลลาร์ต่อแกลลอนแล้วนะครับยิ่งทำให้ประชาชนคนอเมริกันนั้นเนี่ยครับต้องใช้พลังงานที่ราคาแพงขึ้นอย่างต่อเนื่องนี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะครับที่ช่องTHA Internews นั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกันครับ